ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวง Endorphinc นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาก่อนเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเกียร์นะครับเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีค่ะชื่อดานะคะร้องนำค่ะ
สวัสดีครับบอมครับเล่นกลองครับผม
สวัสดีครับเบิร์ดครับเล่นเบสครับ
กับอัลบั้มนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ มีประสบความสำเร็จมากไหม
ได้การตอบรับที่ดีเกินคาดจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ให้โอกาสเราได้แจ้งเกิดในปีนี้เลยอะแบบว่าได้การต้อนรับที่ดีมากๆทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่ฝากอะไรถึงชาว e.tech หน่อยค่ะ
ชาว e.tech ก็
เป็นครั้งแรกที่วันนี้เรามากันที่นี่ แต่ว่าจังหวัดศรีราชาเนี่ยเรามากันหลายครั้งแล้วแล้วก็
ใช่แต่ยังไม่เคยแวะมาที่นี่สักทีผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละ
ใช่
วันนี้มีโอกาสแล้วนะคะก็
ได้แต่ได้ยินข่าวมาว่าเขาบอกว่าเด็กที่นี่มันมาก
ใช่
อย่างนี้ต้องลองดูนะครับว่าวันนี้จะ
วันนี้เราก็มาเล่นคอนเสิร์ตกันเต็มที่แน่
ใช่ใครไม่
จะดูพลังของเด็กที่นี่นะคะ
ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมาก